คือหอดเจ้าแห้ง
เออ
เรื่องที่สองก็คือว่าได้ทราบข่าวมากับไลฟ์สดแม่จำลองว่าลุงจะขึ้นมาทำความสะอาด
อ๋อ
ก็เลยเห็นว่ามันร้อน
ครับ
อืม
มันเลยประจวบเหมาะกันพอดีก็เลย เราก็เตรียมกาแฟขึ้นมาดีกว่า
อ๋
ครับ
นะครับ
อ
เพราะว่าเราพลาดแล้ววันนั้นเพราะเราไม่รู้วันที่ย้ายองค์
แต่ว่าเย็น
อ๋
ปู่อะ
นี้นะ
เอาเมื่อกี้มีจักลงมือนั่นน่ะ
อ
เย็นนี้
ไม่รู้ครับผม
โอ้โหน่าเสียดาย
นะลุงพล ลุงพลมาถึงแน่
เรื่องเรื่องแรกอะไรนะฮะเรื่องแรกเมื่อกี้ไม่ทันนะฮะ เรื่องแรก
เรื่องแรกก็คือครบรอบวันแต่งงาน สิบห้าปี
ครับสิบห้าปี
แหมอีตาเสือนี่เจ้าบอสเคยแต่งงานเจ้า
ยี่สิบมิถุนา
<laughs>
พูดจังเลย
แล้วก็เรื่องที่สองคืออยากจะมาเลี้ยงกาแฟ
ครับเห็นว่ามีการทำความสะอาด
นะฮะ ทำความสะอาดลานองค์ปู่เคลียร์พื้นที่ครับผมครับ
ครับร้านองค์ปู่เคลียร์พื้นที่
ถ้า
แล้ว
ไม่เห็นลูกบอกกี่นะไม่เห็นจูมงนะจะไม่ว่าสิบห้าปีนะ
ครับ ครับ
เออเพราะว่าเมื่อกี้นี่เองเนาะ
ครับผม
โอ้โห
เออ แล้วแล้วจูมงอยู่มอะไรแล้วอ่ะ
เร็วมาก จูมงเหรอ
ม สามมสี่แล้วครับมสามจะขึ้นมสี่แล้ว
นู่น ดูสิ
มสามจะขึ้นมสี่แล้วนะน้องจูม
ครับ
อืม
งนะฮะ อ๋อสิบห้าปี
เคยเคยดูหนังเรื่องจูมงไหม
อืม
นั่นแหละตำนานของจูมงแท้
วีรบุรุษวีรบุรุษ วีรบุรุษ
ตำนานของชื่อน้องจูมง
ใช่
อ๋อ
ตำนานเกิดมาจากของน้องจูมงคืออะไรคือปู่กับย่าชอบจูมงมากเลย
อืม
กาแฟดำมีกี่ซอง
อ๋อ
โทรไปได้เลยนะครับ กาแฟดำมีสิบสองซองนะครับผม
กาแฟกกอก
ชิมของฟรีเหลือถึงพี่หรือเปล่า
กล่องละ
ถึงครับ สั่งไปได้เลยนะครับ น้องนิวส่งให้ฟรีนะครับเอาไปกินฟรี
กล่องละห้าร้อยเก้าสิบบ่ เท่าไหร่นะ
กาแฟเหรอครับ
อ่า
กาแฟหนึ่งแถมหนึ่งเฉพาะวันนี้นะ
อืม
ซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่อง
ครับซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องสามร้อยเก้าสิบบาท ตกกล่อง
อ้าว
โอ้โห
ตกกล่องละร้อยกว่าบาท
ตกตกกล่องละร้อยเก้าสิบห้า
วันนี้นะคะเฉพาะวันนี้
โอ้โ
ครับร้อยเก้าสิบ
นะคะ
ห
ห้าเฉพาะ
อืม
ไปลงคลิปอยู่นะนี่ยะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
วันนี้วันเดียว
วันนี้วันเดียว
ครับวันเดียว
นะ กาแฟกกอกวันนี้ซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่ง
ใครสั่งทันก็ได้
ครับ
กล่อง
แต่ถ้าเอฟซี
เดี๋ยวไปเอาคลิปก่อน
อยากชิมฟรีก็คือเราส่งให้บ้านละหนึ่งซอง
นะ
ครับผมส่งฟรี
ทักไลน์ไปที่ ศูนย์แปดสาม
ห้าหกเก้า
ห้าหกเก้า
เจ็ดแปดเก้าเก้า
เจ็ดแปดเก้าเก้า นะฮะจะ
ครับผม
จะรับกาแฟฟรีบ้านละหนึ่งซองหรือจะซื้อกาแฟหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่อง
ครับผม
แบบชัดเลย
สวัสดีนะครับ
มาแล้วเอฟซี
เอฟ ซีใครที่ยังไม่กินกาแฟก็มาได้นะครับ
มาแล้วนะครับ
ที่
ปูนะ
กาแฟกกอกนะครับสวัสดีครับป้าติ๋วครับแม่ติ๋วครับพี่ติ๋วครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
กาแฟครับกาแฟ
สวัสดีค่ะ
อ่ะมีคนไปบอกเหรอ
ขอบคุณมากหยุด
ฮะ
หยุดหยุดก่อน
<laughs>
แล้วทำไมให้ยายทำแบบนี้ เดี๋ยวตีเลย
ห้ามไม่ทัน
โอ้ใครจะไปทัน
เพราะว่าถ่ายคลิปอยู่
ตีเลย ตีเลย
ไม่มีใครห้ามเลย
เอาไปลงไม่ได้นะเพราะยายบอกใครเอาไปลงเดี๋ยว
<laughs> ไม่มีใครห้าม
มันมันหลงไปแล้ว
นะ ไม่ได้
มันหลงไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ขอบคุณมากค่ะโอ้โหทำไมเนี่ยฮะตัวเองกระบี้ไม่ดูแลยายเลย
ครับ
ไม่ทันแล้ว
อืม
แหม
กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวตีเลย เดี๋ยวตีเลยใครเนี่ยฮะ
มันไม่ทัน
อะไรกันนะกัน
ไม่
ห้าม
หนา
อ่ะเพิ่งจะ
ไม่ทันห้าม
แป๊บนึง
บอกเนี่ย
ไม่ทันทำคลิปอยู่
ไม่ห้ามเพื่อนเลย
ห้าม
เอาเลย
ห้ามห้ามหรืออะไรครับ
ปล่อยผีให้ยายปล่อยผีซะสักวัน
เออห้ามหรืออะไรเอ่ย
อันไหนของพี่เนี่ย
เดี๋ยวจะอกแตกตาย
ตัวนี้ครับตัวนี้เต็มแก้วอยู่
อะไรของพี่ หยุดเลย
เดี๋ยวยายอั้นมานานเดี๋ยวมันล้น
ฮะเดี๋ยวตีเลย พูดไปเชื่อ
โอ้ต้องมาห้ามหรอก
น่ะน่ะเห็นไหมเห็นไหม
นั่นนะ
อืม
ใครก็เอาเอา
เห็นไหม
พี่ติ๋ว
ช้างมาฉุดก็
น่ะ
เอาช้างมาดึงไว้ยังไม่อยู่เลย
กาแฟหนึ่งแถมหนึ่งขอฟรีด้วยนะคะคุณกีได้ครับ
ก็นั่นแหละคนก็ชอบบอกว่าแม่ติ๋วทำไมไม่ห้ามไม่ห้ามก็ดูนี่นะ
นี่
บอกในไลน์น้องนิวโทรหาน้องนิว
เห็นไหมคนห้ามมาจะ
ทักไลน์นะครับ ทักไลน์หา
เบอร์ที่ปักหมุดไว้นะครับผม
นะ
พี่เสือก็
พี่ติ๋วก็มา
น้องนิวรอ
พูดดีว่าพี่นะอยู่
ตอบ
ได้
สวนช้าง
ไลน์นะฮะรอรับสาย
ทั้งแถมฟรีหนึ่งทั้ง
รู้
อยู่นะครับ
เอาโปรโมชั่นฟรี
แล้ว แล้วใครฮะ
พี่ติ๋วมีสายเขาหรือเปล่า
กินฟรีเหมือนพี่ยูทูบเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับผม
อ๋อไม่ไม่ ยาย
ครับผม
เอาแบบไหนก็ได้นะครับ
เดี๋ยวตีเลย
นะกาแฟซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องนะฮะ
พี่ติ๋ว เชื่อไหมพอเห็นยายนี่นะ
ครับแล้วก็
วันนี้
ค่อยอดขำ
แล้วก็แถม
วันเดียว
ไม่ได้
ซองหนึ่งก็เอาไปด้วยก็ได้
หน้าก็เดือดเลยแต่แต่ตอนพูดเดือดมากเลยเหลียวมากๆเหมือน
อ่า นะฮะ คุ้มมากนะฮะ
ครับ
แมวเลย
สามร้อยเก้าสิบซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องนะฮะ
ใครห้ามไม่
แล้วก็ฟรีอีกหนึ่ง
แล้วก็
ฟังเดี๋ยวตี
ซอง
นะอีกหนึ่งซองนะ
เลย
นี่เห็นไหม
หรือว่าท่านใดอยากจะขอชิมนะฮะ
ดูดูดู
ซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่ง
ครับ
นะ
กล่อง
แล้วก็ฟรีอีกหนึ่งซอง
ท่านใดจะขอชิมก็แจกฟรีบ้านละหนึ่งซองนะฮะ
แมงกะบี้เดี๋ยวตีเลย
ที่
ครับ
โอ้โห
ผมเหรอ
ฟรีสองเลย
โอ้โห ผมยังไม่ได้ลงคลิปเลย
ศูนย์แปดสาม
เสือ เดี๋ยวจะตีเลยนะเสือ
ปีนาทีลงไปแล้ว
ห้าหกเก้าเจ็ดแปดเก้า
ใจมากมา
เสือ
เก้า
ดู
ยายบอกแล้วนะว่าอย่าเอา
อ่ะ
อร่อย
อ๋อ
คลิปยาย
ติดใจ
ขอ
ไปลง
ค่าของ
ขอไลน์กาแฟ
อ่ะเดี๋ยวโดนเลยนะ
มาก
เหรอครับ
มีเก็บปลายทางด้วยนะครับมีเก็บปลายทางด้วย
พี่เก๊
พี่นาทีหมื่นวิวแล้วตอน
เอฟ ซี ขอไลน์อ่ะ
ไลน์เบอร์
ที่เขาลงจน
สองเบอร์นั้นเลยครับ
โอเคเดี๋ยวผมพิมพ์ให้เอฟ
อันนี้กาแฟคุณเก่ง
ซีนะ
ของบอสนาทีหมื่นวิวแล้วนะฮะ
ครับ
อันนี้อันนี้ลงครับ
คลิปมาดามนะครับของพี่เสือเพิ่งจะ
รสชาติตั้งแต่เปิดร้านกาแฟ
เดี๋ยวผมจะ
พันเดียว
ครั้งแรก
พิมพ์ไลน์
นะฮะ
เลยนะ
ให้นะ
ฮะ
สักครู่นะ
ใส่
ผม
ผมพิมพ์ไลน์ให้
นะนี่มีเหรอ
ผมเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่ผมไม่รู้เรื่องอะไร
ของอันนั้น
หยุดหยุดเลย
เป็นยังไงรสชาติ
ต่อ
ไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องมันผ่านไปแล้ว
เอามามามารีวิวก่อนสิฮะ มารีวิวก่อน
ชื่นใจ
ชื่นใจนะครับ อร่อย
ห้ามไม่ได้ก็ปล่อย
เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไลน์ให้นะครับ
เดี๋ยวตีเลยแมงกะบ้องมังบี้เนี่ยเห็นยายเป็นตัวโอ้โหถ่ายกันใหญ่เลยเดี๋ยวตีเลยนะพวกนี้เนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ กำลังสนุก
ใครเนี่ย
กำลังสนุก
ฮะ โอ้โหไม่อยู่นิดเดียว
สวัสดีห้าร้อยท่านนะครับ
เราก็มัวแต่แบบว่า
มัวแต่ทำอะไรอยู่ถึงไม่ห้ามกันถึงไม่ออกมา
ไม่เราก็มัวแต่แบบว่าไม่คุยกับคุยกับลูกอยู่ คุยกับลูกสาวอยู่
เขาเลยออกมาคนเดียวเลย
ก็ไม่รู้เรื่องเลยบอกอ่ะเห็นอย่างนี้แบบ
อ่าหามองนั่งเลยครับ
อ๋อแมงขอราคากาแฟนะครับ
ยายอีกยายสมอนอีก
พี่
อย่า
เกรา
เดี๋ยวตีเลย
ให้ยาย
ราคากาแฟ
ตีเลย
ยายสมรรีบขึ้นไลน์
กาแฟตกกล่องสามเก้าศูนย์ก็ตกกล่องละร้อยเก้าสิบห้าเพราะหนึ่ง
อย่าให้ยาย
อ่า
แถมหนึ่ง
หลุดโลกมา
กล่องหนึ่ง
หนึ่งกล่องสามร้อยเก้าสิบแถมฟรีหนึ่งกล่อง
ไม่มีใครห้ามเลยย่าหนิงอีก
โอเค
ไม่ทันไม่ทัน
เดี๋ยวตีเลยนะ
กล่องสามร้อยเก้า
เออไม่ห้าม
ห้ามไม่ทันหรอก
อืม ห้ามไม่ทันห้ามไม่ทัน
มีแต่คนแย่ง
ไม่ไม่ห้าม
ทุกคนรีบจับโทรศัพท์
ห้ามห้ามยายจะฟังที่ไหน ทุกคนน่ะ แย่งกัน
อือ
ขึ้นไล
ทุกคนรีบ
หือ
ฟ์ขึ้นกด
คว้าโทรศัพท์นะ
ถ่ายคลิปอย่างเดียวค่ะ
รีบถ่ายคลิปเลยห้ามยายไม่ทัน
ทำหน้าที่ของยูทูบเบอร์อย่างดี
เนี่ยไม่เราก็ไว้ใจนะเพราะอยู่กับคุณกิเนี่ยมันดีเลยนะ
พี่เก อ่า พี่เกครับหนึ่งกล่องฟรีอะไรนะ
ฟรีหนึ่งกล่องแล้วก็ฟรีหนึ่งซอง
อ๋อเขามาขายกาแฟเหรอ
อ๋อหนึ่งกล่องฟรีหนึ่งซอง
ครับ
พอพอนะ
โอเค
พี่กาแฟ
ฟรี
พอนะ
น่ะ
หนึ่งกล่องฟรีหนึ่ง
พอ
เออ
ซอง
กาแฟ
โอเค
ครับหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็หนึ่ง
พอนะนาทีดูแลเพื่อนด้วย
ก็มีแต่จบแค่
ไปกระบี้หยุด
ครับ
นั้นแหละ
ถ้าไม่หยุดนะ
โอ้โทรศัพท์เครื่อง
ผมเหรอ
ไฮโซเลย
ร้อนมาก เอฟซี
เดี๋ยว
ไฮโซเหรอ
อ้าวนะท่านที่
อร่อยมากเลย
นี่ไฮ
ดู
อร่อยมากเลย
โซมาก
ไลฟ์สดนะฮะ
นะคุณเก
เลยครับ
ก็อย่าลืมไปรับชมคลิปให้
อร่อยมาก
ขอบคุณครับ
ด้วยเนาะนะครับ เพราะว่า ไลฟ์สดตอนนี้เครื่องร้อนนะฮะอาจจะลงไลฟ์สดก่อนเนาะนะ
มิเกะดูแลด้วยนะคะ
ฮะ
ครับ
ดูแลด้วย
ร้อนมากเลย
เพิ่งมาถึงเพิ่งมาเจอกันเมื่อกี้เนี่ยครับ
โอ้โหร้อนมาก
ผมก็เพิ่งจอดรถมาถึง
มัน
สงสาร
เมื่อกี้
เป็นหลังคา
โทรศัพท์
ตอนที่แกขึ้นใคร
สังกะสีไงมันก็เลย
อืม
เอาลงไม่ได้
ร้อน
อืม
ติดสังกะสี
ได้ยินแต่อยู่ในไลฟ์ว่าโอ้ยโอ้ยแม่ขึ้นแล้วคนเป็นหยังผมบ่ได้กินกาแฟบ่
ไม่เราก็มัวแต่คุยกับลูกไม่รู้เรื่องเลยแบบอ่ะตายแล้วอะไรเนี่ย มาแป๊บเดียว
นะฮะเมื่อกี้ก็มาดามเดือดเลยนะฮะเมื่อกี้นะครับ
ก็ อ่ะเสือเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วยกไม่
อากาศ
เอ่ออะไรนะมาหมดสวน
หยุด
อากาศมันร้อนนะครับ
นะครับ
อากาศมันร้อน
นะมาหมดสวนเลยนะฮะ
ผลไม้ก็มาหมดสวน
ทั้งสวนผักผักนะฮะทั้งสวนดอกไม้นะฮะ
พอพอพอค่ะ พอขอร้องนะคะ
อ่ะนะ
พอค่ะสงสารคนแก่เถอะ
ใครที่ ใครเขาเรียกว่าอะไรใครที่ไม่ทันถือว่าพลาดนะฮะ
ปลาหมึกก็มาทางแม่กอง
ยาย ไม่เอานะยายนะเรา
อย่าลืมนะฮะโปรโมชั่นพิเศษ
เรายายรุ่นรุ่นเดียวกันนะ
วันนี้วันเดียวนะฮะ ซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่อง
แถมหนึ่งกล่องแถมอีกหนึ่งซอง
แถมอีกหนึ่งซอง
หยุดนะเลิกนะเลิกนะห้ามนะ
นะฮะ
กองหนึ่งไม่กี่
ศูนย์แปด
ห้ามขึ้น
ซองบอกเอฟ
สาม
ซี ด้วยมีกี่
ห้าหกเก้า
พอนะ
ซอง
เจ็ดแปดเก้าเก้านะฮะศูนย์แปดสาม
ยายหนิง อีกแล้วอย่าให้ใครขึ้นนะ
ห้าหกเก้า
ปักหมุดไว้นะ
คุณกิ
เจ็ด
ครับกาแฟ
ฝากไว้
แปดเก้า
กกอกนะ
ด้วยนะ
เก้านะฮะ
อ่ะหัวเราะนี่คืออะไร
นะครับใครจะสั่งก็โทรแล้วก็สมัครไปที่ไลน์ได้เลยนะครับ
ห้ามไม่ทัน
กลัวเป็นเป็นคูณสองอะนะ
ไม่ไรวะ
ผมก็จะขึ้นกว่ายายหมดเลย
เดี๋ยวผมบอกราคานะพี่
ลงแล้วลงแล้ว
เอฟซีดูแลด้วย
ราคากาแฟแล้วก็
สองคนนี้ก็
นะคะ
ไลน์นะครับสักครู่นะ
ขึ้นพร้อมกันดูเอา
บ่แม่นบ่แม่นทั้งลูกกันที่ไปน้ำ
นะครับผมผม
ยายยายไม่ขึ้นวันละ
เดียว
จะปักหมุดไว้นะครับ
หลายรอบหรอกขึ้นแค่รอบเดียว
พี่ขอขอน้ำแข็งหน่อย
สักครู่นะครับ
อร่อยมากเลยเสือ
ใช่
ถ้าเสือขึ้นอย่างเงี้ยถ้าพี่ได้ยินนะเดี๋ยวพี่เปิดไอ้นี่ไปเลย
หมดแล้วนะครับ
ไปดูที่พยายหน่อยไป
อ่ะ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามา
ตามนี้นะครับที่สั่งได้
ครับ
รับชมนะฮะอย่าลืม
เลยนะ
พอพอพอ
กดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณ
สักครู่นะ
พอนะคะพอนะคะดูกัน
ทุกๆไลค์นะครับ
จบนะคะ เสือห้ามนะ
เอ้ามันถ่ายติดคลิปอยู่
ลองไป
เขาตักเขาคลิปทำ
โอเคนะพี่
ยังไม่ถึงแปดนาที
คลิปอยู่
ราคาแล้วก็ไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะครับ
อีก
เดือด
ผมครบนะฮะ
สามสิบวิ
เดี๋ยวฝากในช่องเอเชียด้วย
โอ้โหแย่งกันเอาคลิปไม่มีการห้ามปราม
นานเจอเป็นหนุ่มขึ้นเลนเนาะขอบคุณครับ
มาอ่านคอมเมนต์นี่
มาแล้วใจเย็นทุก
โอ้ยตั้งแต่บอสก็
อ้อหนึ่ง
คน
ยังห้ามไม่ได้
ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วนะครับผม
นี่ รู้ไหมแต่บอสก็ยังเกือบโดนบอสอยู่ใกล้ด้วย
ฮะ บอสไหนคะบอสไหน
บอสนาทีนั่นแหละ
เหรอว่า
อยู่ใกล้
ถั่ว
คุณนาทีอยู่ไหนเนี่ยไม่ห้าม
อยู่ใกล้ด้วย
นี่นี่นี่
เลย
หูเต็มเต็มเลย
ฮะ
หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกัน
คุณนาทีเหรอ
ไม่
ครับหนึ่งแถมหนึ่ง
แล้วคุณนาทีอยู่ไหนเนี่ย
เต็มเลย
ครับโทรเข้าไปหาแอดมินได้เลยนะครับ
อย่างนี้เลย ไปแล้ว
ไปไหนแล้วล่ะ
ตามที่ปักหมุดไว้นะ
อยู่อย่างนี้เลย
ไปไหนแล้ว
ครับ
คลิปคน
ไปดูในคลิปเด้อ
วันนี้เรามาเสิร์ฟ
เป็นหมื่นสองหมื่น
ไม่
กาแฟฟรี
แล้ว
ห้ามกันเลย
นะครับเนาะ
เราไปดูในคลิปเลย
เราจะห้าม
คน
เด้อนี่
ทำไมคนเขาจะเอาคลิป
ไหนอยากกินฟรีอยากสั่งซื้ออยากอุดหนุนก็ได้นะครับผม
อืม
ครับผมนะถือว่าวันนี้เท่านั้นพิเศษเนาะนะครับผม
ครับทั้งฟรีทั้งแถมทั้งแจก
ครับ ครับ
ลดแลกแจกแถม
ครับผม
ผมปักหมุดไปแล้วนะครับทุกคนนะครับ